สวัสดีครับชาวเลสเกมเมอร์ท่านที่ผม gongza ครับวันนี้ในเกมว่า2กันอีกแล้วนะครับ กับนี่เลยครับการ co กันนะครับสำหรับโอ2 co กับ cowboy bebop ครับกับ skin ใหม่ล่าสุดครับ วันนี้เราจะมาพาดูพาเล่นกันว่า skin จะสวยขนาดไหนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับ
และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ
และตอนซื้อนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด TGBADNESS ครับ เพื่อรับส่วนลด 3%ลดสูงสุดถึง 50 บาท เรียกได้ว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ
โดย Termcodegame นะครับรับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง 2 แบบนะครับ แบบ 1 คือ ID และ Password และแบบที่ 2 แค่ UID เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ
ในส่วนของ skin ใหม่ล่าสุดครับก็เรียกได้ว่าโอ้โหคือหน้าเกมนี่คือสวยมากนะ ซอมบ้านี่คือสุดจริงนะเดี๋ยวเรามาดูว่าโมเดลในเกมเป็นยังไงนะครับหลังจากที่เราเห็นพวกในส่วนของตัว trailer มาเยอะละนะครับ อ่ะมันก็จะมีกิจกรรมก่อน cowboy bebop นี่ฮะ ก็จะมีคือ skin เนี้ยskin ฟรีมันจะมี skin ที่มีหมด5ตัวใช่ไหมดังนั้น skin ฟรีจะมี1ตัวก็คือในส่วนของ Wrecking Ball ครับหรือว่าเป็นในส่วนของ Eye นั่นเองนะฮะนี่เลยเป็นตัวนี้เลย ก็จะเป็น skin ฟรีนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ซื้อนะครับก็จะมีความท้าทาย นี่ กิจกรรม cowboy bebop สร้างความเสียหาย critical ใช้ ultimate 30 ครั้งเนี่ยเล่นจบส่วนใหญ่จะเป็นการเล่น ทั่วไป มันคือ quest ทั่วไปนะครับไม่ได้เป็น quest พิเศษอะไรก็คือเล่นทั่วไปเลยเนี่ยก็คือเนี่ยใช้ ultimate เนี่ย heal คิว เล่นจบเกมนะก็คือเล่นปกติเลยครับสำหรับกิจกรรมนี้คือแทบจะได้แน่นอนถ้าใครเป็นคนเล่น Overwatch 2อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของร้านค้าครับมาดูกันว่าเหมือนไหมนี่ครับ 5,600 นะครับ 5,600 ในส่วนของเงินในเกมนะครับก็ตีเป็นเงินบาทเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5,600 ใช่ไหมก็อยู่ที่ประมาณนี่ฮะ1,149 บาทนะตีเป็นเงินไทยนะเพราะตอนนี้เขาปรับเป็นเงินไทยละประมาณนี้ครับประมาณ 1,750 นะครับ แล้วก็มีขายแยกครับ อันละ 2,500 ก็ ราคาพอๆกับเรเซราฟิมผมจำไม่ได้แล้วราคาเซราฟิมเท่าไหร่นะครับราคาประมาณนี้นะครับก็ มีหมดทุกตัวแต่ละตัวราคาตัวละ 2,500 หมดนะครับใครอยากซื้อตัวไหนก็ลองซื้อกันได้นะครับผมแล้วก็ มีในส่วนของมาดูในส่วนของของกันดีกว่าว่า skin ในเกมเป็นยังไงมาดูกันนะครับนี่ในส่วนของสไปค์นะสปีเกลนะครับหรือว่าชื่อตัวละครนั่นเองครับ ก็ ดูแล้วก็โอเคครับก็เป็น sprite ดีแต่ว่ามันอาจจะเป็น sprite ที่ด้วยความที่เขาใส่ผ้าคลุมจริงๆรู้สึกในการ์ตูนก็มีใส่ผ้าคลุมนะแต่ผมยังอาจจะยังดูไม่ถึง นะฮะก็มีใส่อย่างนี้นะครับมีกุญแจนะครับอวกาศของเราจริงๆปืนเป็นสีแดงนะเดี๋ยวผมไปถอดก่อน เดี๋ยวขอไปถอดปืนนะ <laughs> ปืนมันเป็นสีแดงฮะจริงๆปืนในเกมเป็นสีแดงนะเดี๋ยวเราไปถอดก่อนโอเค อ่ะดูหน่อยดูร้านค้าก่อนนะอ่ะในส่วนของ sprite ครับ ปืนสีแดงนะครับ ถือว่าสวยดีนะครับพอมาดูจริงๆแล้วก็สวยนะ ปืนก็จะแบบอวกาศหน่อยนะครับแต่ก็ยังคงเนี่ยมันเขาเอายานเขามีใช่ไหมยานของตัวเอกอะจำได้เนี่ยคือทรงยานของพระเอกเลย นะครับเพราะจำไอ้ปืนนี้ได้นะไอ้นี่มันจะมีแบบยิงสายฟ้าปืนมันคือยานของพระเอกในตัวการ์ตูนครับ ต่อไปครับ Jet Black หรือว่าในส่วนของเมาก้านั่นเองครับ เมื่อกี้เราดูนี่ไปแล้วเนาะดูปืนแล้วเนาะ Jet Black ครับ ก็ออกมาได้ สวยดูดีรายละเอียด detail ครับถือว่าทำได้ดีครับ ก็ปืนสองกระบอกเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ มีโอ้โหเป็นเจ็ตที่ตัวใหญ่มากปกติเจ็ตจะไม่ตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับแต่ก็เข้าใจได้นะครับว่า <laughs> มันก็ต้องเอามาแบบตัวละครแต่ผมว่ารอบนี้ทำดีนะทำดีกว่ารอบวันพันแมนสำหรับผมนะโดยส่วนตัว เฟลเลนไทน์ครับอันนี้ของดีของเด็ดฮะโอ้โห สวยจัดเลยโอ้โหเหมาะกับแอชมากครับก็เป็นทรงผมสีม่วงนะครับแล้วก็มีปืน ของนางชุดนี่คือชุดเฟย์วาเลนไทน์เป๊ะๆแล้วก็มีหุ่นตัวนี้มาหุ่นตัวนี้ก็คือยานของนางนั่นเอง ก็คือยานเอายานมาปรับแปลงเป็นหุ่นใช่ไหมผมเข้าใจถูกใช่ไหม โอ้ยเฟย์นี่คือแบบเซ็กซี่มันเป็นตัวละครที่เซ็กซี่อยู่แล้วถ้าใครดูในส่วนของการ์ตูน cowboy bebop จะรู้ว่าตัวละครนี้เซ็กซี่มากนะครับ ก็เห็นเขาผมเคยไปนั่งอ่านเขาบอกว่าถูกแบนด้วยนะถูกแบนในแบบ บางประเทศเลยนะเพราะว่าการ์ตูนมันค่อนข้างเรทนะฮะ ระเบิดครับตัวไดนาไมต์ฮะ ปืน นี่ก็เหมือนในการ์ตูนไหมนึกไม่ออกตัวนี้ตัวบ๊อบนะฮะ แล้วก็อันนี้คือปืนลูกซองครับ ก็โอเคแต่ว่า skin สวยนะต่อไปเอสครับ อีกหนึ่งตัวที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบนะครับผมก็เป็นหนึ่งคนที่ชอบครับ นะสำหรับ นี่ฮะเอ็ดเวิร์ดนะฮะ โอ้โหมีนี่ด้วยนะฮะเดี๋ยวปกติถ้าในการ์ตูนมันจะแบบเขานางจะสนิทกับหมาครับสนิทกับอายครับก็เลยออกเป็นแบบนี้ ถือว่าสวยนะโมเดลในเกมถือว่าสวยมากครับแหมมีติดตรงนี้ด้วยอันนี้เป็นโลโก้ของนางนะครับในการ์ตูนนะเอสนะฮะ เป็นโลโก้ของนางนะฮะ เฮ้ยผมว่า skin ซอมบ้าสวยเซ็กซี่มากนะฮะน่ารักมาก ปืน นะครับ ก็จะมีแบบเป็นปืนแบบปืนเด็กเล่นหน่อยนะครับก็จะมีโลโก้นางเหมือนกันนะก็เป็นปืนอวกาศหมดนะครับ มีอะไรอีกใครได้เปิดตัวคุมบุญพกครับ นี่แบบในการ์ตูน cowboy bebop ทรงผมเนี่ยหลายคนขัดใจแต่ผมก็โอเคเพราะจริงๆในการ์ตูนทรงผมพระเอกก็ประมาณนี้แหละครับ <laughs> ไม่ได้ต่างกับแคสซิดี้เท่าไหร่หรอกครับต่อไปถ้ายังสะโพกครับไฮไลท์เปิดตัว โอเคก็โอเคดีอยู่ครับท่าทางครับปืนนิ้วมือ ท่าเดียวกันเลยครับ N เดิน S เดินชิว เป็นท่าเดินของนางในการ์ตูนนะในการ์ตูนนางชอบเดินอย่างนี้ครับเป็นชิลไหมล่ะ ดูด้านข้างได้ฮะ <laughs> ดูการเดินครับบอกเลยว่ายกทีที่เมื่อยเลยฮะ ถ้าผู้ชนะครับโค้ชกัน อันนี้เคยเห็นอยู่นะครับเป็นมีตอนนี้แอดมีปืนพกแล้วนะฮะมีปืน <laughs> มีลูกโม่แล้วนะฮะโอเค Dynamic Duo นี่เป็นท่าที่เราเห็นกัน เป็นท่าอุ้มฮะ ต่อไปครับบอนไซ อันนี้ก็เป็นที่ห้อยนะครับบอนไซนี่เป็นของเจษนะฮะเจษจะเป็นผู้ชายที่ชอบบอนไซมาก ปลากระทงดาบนี่คือยานพระเอกใช่ไหมยานพระเอกนะครับ แล้วก็ป้ายชื่อเนาะ ป้ายชื่อโคตรเท่เลยว่ะ Spice Spiegel Jet Black Faye Valentine S ว่ะอันนี้คือซื้อครบเซตนะครับได้ทุกอย่างเลย นะครับแล้วก็อันนี้คือไม่ครบนี่คือซื้อแยกนะครับ ถ้าซื้อแยกก็ของแอชก็จะได้นี่ พวกอะไรพวกท่าชนะได้ไฮไลท์เปิดตัวได้ skin ของแคสซิดี้ก็จะได้เยอะหน่อยของปืนพกปืนนิ้วมือปากกระทงดาบนะครับแล้วก็เป็นอันนี้นี่ Spice Spiegel ครับ อันนี้ต่อไป S ครับก็จะได้ทั้งหมด3อย่างด้วยกัน S ถือว่าได้น้อยอยู่ แล้วก็ Jet Black ก็ได้3อย่างเหมือนกันซึ่งถ้าซื้อผมก็ถ้าคุณชอบการ์ตูนเรื่องนี้ผมก็แนะนำให้ซื้อไปเลยนะครับเพราะว่ายังไงก็น่าจะคุ้มค่าที่สุดแล้วเพราะว่าถ้าคุณซื้อแยกเนี่ย2อันก็ 5,000 แล้วครับ ถ้าคุณสายเปย์ก็จัดได้เลยนะครับโดยตัวคิดว่าสวยนะ ดูดีเลยดูดีเลย จริงๆอยากดู skin ของ Wrecking Ball ด้วยนะครับแต่ว่าต้องนั่งเล่นก่อน นะครับก็อ่ะวันนี้เอาขอเป็นแค่คลิปสั้นๆก่อนแล้วกันพามานั่งดูนะครับสำหรับ skin ในส่วนของ Cowboy Bebop X กับ Overwatch 2 แล้วส่วนตัวคิดว่าค่อนข้างจะ ดูดี นะครับค่อนข้างจะดูดีเลยค่อนข้างจะ ทำมาได้ถ้าเทียบกับตอน co กับ One Punch Man อ่ะผมว่ารอบนี้ดูดีกว่าเพราะว่าผมว่าตัวละครมันค่อนข้างจะตรง character ตรงแบบ ไม่ใช่ชุดคอสเพลย์เท่าไหร่แล้วอ่ะผมบอกงี้แล้วกันแม้ว่ามันจะคอสเพลย์แหละก็คือตามหลักคือเขาไม่ได้เปลี่ยนตัวละครนะคือตัวละครในเกมเนี่ยมาคอสเพลย์เป็นตัวละครคือนี่คือแบบตอนนี้ผมคุยนะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นก็ยังเป็นคอสเพลย์เหมือนเดิมแต่ว่าด้วยความที่ character ของตัวละครมันเข้ากับตัวละครใน character ในตัวการ์ตูนอ่ะมันเข้ากับตัวละครจริงๆในของOverwatch 2ใช่ไหมมันก็เลยทำให้แบบ ดูไม่ขัดหูขัดตาหลายๆคนน่าจะชอบกันซึ่งผมก็เป็นคนที่ชอบนะเพราะทุกตัวละครเนี่ยเข้ากันหมดเลยโดยเฉพาะ แอชโดยเฉพาะ ซอมบราเนี่ยอันนี้ดูดีมาก ชาซอมบ้านี่ก็ชัดเจนที่ผมเคยพูดไปแล้วอ่ะพูดมาเยอะแล้วครับโอเควันนี้มันนี้แล้วกันเดี๋ยวว่าคลิปหน้าเรามาจัดกันนะครับสำหรับ skin ในส่วนของ cowboy bebop ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ไว้กันครับ สวัสดีครับ